ตอนนี้เราอยู่ที่
ถนนคนเดิน
ถนน
สะพานปลาหัวหิน
คนเดินสะพานปลาหัวหิน ของกินเยอะมาก
แต่แค่ปากทางมาก็ได้แล้ว หนึ่งแก้ว
แก้วคือ
น้ำมะพร้าวปั่น
น้ำมะพร้าว
หอมมาก อร่อยด้วย
30 บาท
30 บาทถูกนะ ถ้ากรุงเทพ35
อืม จะมีอะไรกินไหม อ๋อเสียงเพลง เดี๋ยวเราหลบเสียงเพลงสักครู่ก่อน เอาเลย
นี่พิซซ่าเวียดนามของเราได้มาแล้ว ราคา 39 บาท แต่รสชาติยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวเราชิมก่อนนะ
เหนียวเหนียวเหนียว
เอาความจริงไหม
เหนียว
มันเหนียว แล้วแต่เราก็ไม่รู้นะว่า มันเป็นแบบนี้ไหม เพราะเราก็ไม่เคยกิน เราเพิ่งจะเคยกินครั้งแรก
อืมความอยากนะอยากลอง
อยากลองอะ แต่เราไม่รู้อะว่ามันจะต้อง ยังไงอะแป้งอะ เดี๋ยวนะ อืม เราว่า มันต้องกินร้อนๆอะ
อือฮึ
อืม
มันจะกรอบใช่ไหม
ใช่ฮะ
เออจริงๆมันต้องกรอบใช่ไหม
ใช่มันต้องหอมมันไม่เหนียว
มันคือเอาแป้งไอ้นี่ไปย่าง
มันคือแป้งอะนะ
แป้ง แหนมเนือง
อืมใช่ เคี้ยวนานไม่ได้เลยนะ เคี้ยวแป้ง
อ๋อ ไม่เป็นไร น้องอาจจะ ไม่
เราอาจจะกินกันอย่างนี้ก็ได้
เอาเหรอ
เออเราก็ไม่รู้ไง แต่อร่อยนะ
มันก็คือพิซซ่าเลย
อืม อร่อย แล้วก็ ปลาหมึก
อืมครับสุดยอดเลย
ไม้ละ
10 บาท
10 บาท
นี่น่าจะเป็น อืม
ส่วนปีกมันไหมเนี่ย
เออเนื้อมันอะเนื้อมันอะ
อืม ลองนะ
อือฮึ
อร่อย
อร่อย
อร่อยกว่านี้อีก
เอา เวรกรรม10 บาทอร่อยกว่า39
เนื้อปลาหมึกมันหวานอะ
แสดงว่าสด
แล้วน้ำจิ้มมันก็ แซ่บมาก
แซ่บ
แซ่บแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบจิ้มของทะเล
ถึงว่าคนเยอะอยู่ร้านเดียวเลย
อืม มีแต่คนไปรุมร้านนั้น
เออ
ยืนเต็มไปหมด
เราก็จำชื่อร้านไม่ได้นะ แต่เพื่อนๆดูคนขายจะเป็น ผู้ชายมีหนวด ร้านเขาขายแต่ปลาหมึกอย่างเดียวเลย
ผลปรากฏว่าวันนั้นเขามา
ตอนนั้นโกนหนวดเอาเวรกรรม
โกนหนวด
งั้นผู้ชายแล้วกันนะผู้ชายน้าผู้ชายคนหนึ่ง
อีกร้านหนึ่งก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน
ฮะ
เป็นผู้ชายเหมือนกัน
อันไหน
ร้านที่ไอเนี่ย
ไม่ใช่อีกร้านนึงมีเป็นผู้หญิง
เอาง่ายๆร้านแรกไม่ใช่เลยไปอีกร้านหนึ่ง
เออใช่ร้านแรกเขาจะขาย ปลาหมึกแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยแต่ร้านเนี้ยขายปลาหมึกอย่างเดียว
ปลาหมึกล้วนๆ
ล้วนๆหนวดยังแบ่งประเภทเลยมันเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์หนวดปลาหมึกสาย
ตัวเองไม่ได้ซื้อหนวดมาเลยเหรอ
มีสองไม้หนวดปลาหมึกยักษ์
อืม ราคาแตกต่างกันไปใช่ไหม
ราคา10 บาทหมด
จริงเหรอ
มันจะมีแค่แบบอะไรที่มันแบบไม้ใหญ่กว่านั้นอ่ะ
ก็จะอีกราคาหนึ่ง
ก็จะเป็นแพงขึ้นไปอีกแต่ขั้นต่ำ10 บาท
พิซซ่าเอาไงเนี่ย
พิซซ่าก็ต้องกินอ่ะซื้อมาแล้วอ่ะนะอยากกินนะฮะ
<chuckles>
มันก็ต้องแชร์กันไว้นะความเสี่ยงคนละ2 ชิ้นอ่ะนะ
อืม
โอ้โหโอ้โห กินใครดูคลิปนี้ตอนกลางคืนก็ขออภัยด้วย
มุมมามนิดนึง
โอ้มาตั้งแต่กลางวันแล้วล่ะครับ
เราอย่าไปห่วงสวยดิเรื่องกิน
อือหือ แต่อร่อยสุดอร่อยสุดน่าจะเป็นอันนี้
โอเค เอออันเนี้ยอร่อยจริงอยากซื้ออีกแก้วหนึ่งอ่ะ ไม่แพงนะจริงๆนะเพื่อนๆไม่แพง30 บาทถือว่าถูกมากมะพร้าวน้ำหอม
หอมจริงอะไรจริง
ถ้าในกรุงเทพนี่ก็ประมาณ35 บาท
ใช่
35 40ประมาณนั้นแต่นี่แค่30 บาทเนาะ น่ะดูเด็
เป็น
กินจะหมดแล้ว
ร้านอยู่หัวตลาดเลยเดินเข้ามาเจอ
หัวตลาดร้านที่2มีร้านเดียว
เป็นฟู้ดทรัค
ใช่ไหมร้านเดียว
เป็นรถใช่เป็นรถฟู้ดทรัคอยู่ ส่วนใหญ่ตลาดนี่ก็จะเป็น เหมือนเป็นตลาดนัดนะ
ตลาดนัดให้พวกชาวบ้านในพื้นที่มาขายของเนาะ
ใช่เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นน่าจะเริ่มจัดร้านขายได้จริงๆน่าจะประมาณ5 โมง เปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าลูกค้าจะซา แต่ส่วนใหญ่เขาปิดประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนใช่ไหมนี่เราถามเขาเมื่อกี้
ใช่ใช่เขาบอกจนกว่าคนจะหมด
เออคนจะซา 5 ทุ่มเที่ยงคืน
ก็ประมาณเที่ยงคืน
ใครชอบ วิวดีๆก็ไปนั่งริมนู่นก็ได้นะสุดทางเลยมันจะเป็น คล้ายๆลานเบียร์
ถ้าสายเลยนะสายกินพวก
แอลกอฮอล์
กินแอลกอฮอล์นั่งได้เลยนะ
สายกึ๊บนะ
นั่งสบาย ใช่เพราะว่ามันจะมีแบบกับแกล้มเยอะมาก
พอดีเราเลี่ยงมาเพราะตอนนั้นเขาเปิดเพลง
<laughs>
เราติดเหลือง
เดี๋ยวเรา โดนโดนกลัวโดน
นวลลิขสิทธิ์
ใช่
โอเคงั้นแค่นี้สำหรับ ตลาด
คนเดิน
อะไรนะ คนเดินถนนคนเดิน สะพานปลาหัวหิน
<laughs> เละไปแล้ว <laughs>
เรียบร้อย จากไปคลิปนี้ด้วยโศกนาฏกรรมของ พิซซ่าเวียดนามครับผม